คุณรู้หรือไม่ว่าไม้ไทยบางชนิดมีค่ามากกว่าทองคำซะอีก จากป่าลึกของเมืองไทยมีไม้หายากที่ไม่เพียงแต่สวยงามและแข็งแรง แต่ยังแฝงไปด้วยความลึกลับตำนานและความเชื่อโบราณ บางชนิดถูกลักลอบตัดจนแทบจะสูญพันธุ์ และราคาของมันอาจพุ่งสูงถึงหลักล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตร คลิปนี้ล้านเรื่องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบเอ็ด อันดับไม้ไทยที่หายากและมีราคาแพงที่สุดในโลก ที่แต่ละชนิดไม่ใช่แค่ทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังเป็นสมบัติที่บอกเล่าเรื่องราวของแผ่นดินและวัฒนธรรมไทยได้อย่างลึกซึ้ง ไปดูกันค่ะว่าไม้ชนิดไหนบ้างที่จะทำให้คุณทึ่งกับมูลค่าของมัน อันดับ สิบเอ็ด ไม้สักทอง ไม้สักทองถือเป็นไม้ไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก เนื้อไม้มีความแข็งแรงทนทานต่อปลวก มอด และสภาพอากาศได้ดีเยี่ยม ลายไม้สวยงามสีน้ำตาลทองและขัดเงาได้งาม ทำให้เหมาะแก่การสร้างบ้านเรือนไทยเฟอร์นิเจอร์หรูและงานแกะสลักโบราณ ปัจจุบันไม้สักคุณภาพสูงจากป่าแท้แทบจะหมดไปแล้ว ส่วนใหญ่ที่ใช้กันเป็นไม้ปลูก ราคาตลาดโลกอยู่ราว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อกิโลกรัม หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อลูกบาศก์เมตร หากเป็นไม้สักเก่าอายุนับร้อยปีราคาจะสูงยิ่งกว่าและถูกประมูลในตลาดนักสะสม อันดับ สิบ ไม้ประดู่แดง ไม้ประดู่เป็นไม้เนื้อแข็งที่ได้รับความนิยมมากในงานเฟอร์นิเจอร์และโครงสร้างบ้าน เนื่องจากเนื้อไม้แข็งแรงทนทาน มีสีแดงเข้มและมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เมื่อขัดเงาจะขึ้นมันเงาสวยงามเหมือนหินมีค่า ไม้ประดู่บางต้นในภาคอีสานถือว่ามีอายุเก่าแก่และหายาก ปัจจุบันห้ามตัดโค่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ราคาของไม้ประดู่คุณภาพดีจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อกิโลกรัม หรือประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อลูกบาศก์เมตร โดยเฉพาะไม้เก่าที่มีลายงามจะถูกเก็บสะสมในหมู่คนรักไม้ อันดับ เก้า ไม้เต็งรัง ไม้เต็งรังเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความทนทานสูงมาก ใช้ทำเสาเรือน พื้นบ้านและโครงสร้างต่างๆ เนื้อไม้มีสีน้ำตาลอมเหลืองไปจนถึงน้ำตาลเข้ม เมื่อนำมาอบแห้งจะไม่บิดง่าย ปัจจุบันไม้เต็งรังจากป่าแท้เริ่มหายาก เพราะถูกตัดไปมากราคาตลาดอยู่ที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม หรือราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อลูกบาศก์เมตร หากเป็นไม้แผ่นใหญ่ที่มีอายุมากจะมีมูลค่าสูงขึ้นอีกหลายเท่า และเป็นที่ต้องการของนักสร้างบ้านโบราณ อันดับ แปด ไม้มะค่าโมง ไม้มะค่าโมงเป็นไม้เนื้อแข็งชั้นดี มีลวดลายโดดเด่นคล้ายแสงไฟหรือเปลวเพลิง เนื้อไม้มีสีเหลืองน้ำตาลถึงแดงเข้มและแข็งแรงทนทานสูงมาก จึงนิยมนำไปทำพื้นบ้าน โต๊ะอาหารและงานแกะสลัก ไม้มะค่าโมงจากป่าเก่าแท้ถือว่าหายากมากแล้ว เพราะโตช้าและพื้นที่ป่าลดลง ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม หรือ สามหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อลูกบาศก์เมตร ไม้ที่มีลายตาเสือ หรือลายเปลวไฟจะถูกประมูลในราคาสูงเป็นพิเศษ อันดับ เจ็ด ไม้ชิงชัน ไม้ชิงชันหรือโรสวูดไทย มีเนื้อไม้สีแดงอมม่วงเข้มจนถึงดำ ลายสวยงามมากเมื่อนำไปขัดเงาจะมันวาวคล้ายหินอัญมณี ใช้ทำเครื่องดนตรีเฟอร์นิเจอร์หรูและงานศิลป์ต่างๆ ปัจจุบันหายากมากเพราะถูกลักลอบตัดเป็นจำนวนมาก ราคาตลาดโลกอยู่ที่ สามพัน ถึง หกพัน บาทต่อกิโลกรัม หรือ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อลูกบาศก์เมตร และบางครั้งราคาสูงกว่าไม้สักหลายเท่า จัดเป็นไม้หวงห้ามที่มีการคุ้มครองเข้มงวด อันดับ หก ไม้พยุง ไม้พยุงหรือสยามโรสวูดจัดเป็นหนึ่งในไม้ที่มีราคาสูงที่สุดในไทย เนื้อไม้มีสีแดงเข้มอมม่วงสวยงาม มีลวดลายเป็นคลื่นน้ำตาลเข้มและเงางาม ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์หรู โต๊ะหมู่บูชาและงานแกะสลักชั้นสูง ความหายากของไม้พยุงทำให้มีราคาสูงมากในตลาดมืด ปัจจุบันราคาต่อกิโลกรัมอยู่ที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาท หรือ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทต่อลูกบาศก์เมตร จนเคยมีการเปรียบว่าแพงกว่าทองคำและถูกลักลอบตัดอย่างหนักในภาคอีสาน อันดับ ห้า ไม้ตะเคียนทอง ไม้ตะเคียนทองเป็นไม้ใหญ่ที่มีตำนานความเชื่อเรื่องวิญญาณนางไม้ จึงถูกนับถือและไม่ค่อยมีใครกล้าตัดง่ายๆ เนื้อไม้มีสีเหลืองน้ำตาลทนทานต่อปลวกและมอด ใช้สร้างเสาเรือนเรือและโครงสร้างใหญ่ๆ ปัจจุบันไม้ตะเคียนจากป่าแท้หายากมาก ราคาตลาดอยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทต่อกิโลกรัม หรือประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อลูกบาศก์เมตร ไม้เก่าโบราณที่ขุดจากใต้น้ำจะมีราคาสูงและเป็นที่ต้องการในงานสะสม อันดับ สี่ ไม้แก่นจันหอม ไม้แก่นจันหอมเป็นไม้ที่ขึ้นชื่อด้านกลิ่นหอม ถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา การทำธูปหอม น้ำมันหอมและยาแผนโบราณ เนื้อไม้มีสีเหลืองทองถึงน้ำตาลอมแดง เมื่อเผาจะมีกลิ่นหอมติดทนาน ปัจจุบันต้นจันหอมแทบไม่เหลือในป่าไทยแล้ว ทำให้ราคาสูงมากอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อกิโลกรัม หรือมากกว่านั้นในตลาดต่างประเทศ ถือเป็นไม้หวงห้ามและมีคุณค่าทางวัฒนธรรมสูงยิ่ง อันดับ สาม ไม้กฤษณา ไม้กฤษณาหรือชาลีวูดเป็นไม้หอมที่มีค่ามากที่สุดชนิดหนึ่ง เนื่องจากบางต้นจะสร้างเรซินหอม เมื่อติดเชื้อรา อย่างนี้สามารถสกัดเป็นน้ำมันกฤษณาใช้ทำน้ำหอมและเครื่องหอมระดับโลก ราคาของไม้กฤษณาที่มียางชั้นดีสูงถึง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อกิโลกรัม หากเป็นเรซินบริสุทธิ์สามารถสูงถึง ห้าแสน บาทต่อกิโลกรัม ไม้กฤษณาในไทยพบมากที่ภาคใต้และภาคตะวันออก แต่ปัจจุบันหายากมากและถูกควบคุมเข้มงวด อันดับสอง ไม้พยอม ไม้พยอมเป็นไม้หอมอีกชนิดที่นิยมใช้ทำธูปหอมและเครื่องหอมในพิธีกรรมโบราณ เนื้อไม้มีความแข็งแรงปานกลางถึงมาก มีกลิ่นหอมอ่อนๆและมีคุณค่าทางสมุนไพร ปัจจุบันต้นพยอมขนาดใหญ่ในป่าแทบไม่เหลือแล้ว ราคาของไม้พยอมคุณภาพสูงอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อกิโลกรัม หากเป็นแก่นไม้เก่าแก่ที่มีความหอมมาก ราคาสามารถพุ่งขึ้นสูงกว่านี้หลายเท่าในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตะวันออกกลาง อันดับหนึ่ง ไม้พยุงไทย ไม้พยุงถือเป็นไม้ไทยที่มีราคาสูงที่สุดในโลก เนื้อไม้มีสีแดงเข้มอมม่วง ลวดลายสวยงามและมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีความแข็งแรงสูง ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูง เครื่องดนตรีและงานศิลป์โบราณ ราคาของไม้พยุงสูงถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อกิโลกรัม หรือมากกว่า หนึ่งล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตรในตลาดมืด จนกลายเป็นเป้าหมายการลักลอบตัดอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันเป็นไม้หวงห้ามที่มีการคุ้มครองเข้มงวดที่สุดของโลก ทั้งหมดนี้ก็คือ สิบเอ็ด อันดับไม้ไทยที่หายากและราคาแพงที่สุดในโลก ซึ่งแต่ละชนิดไม่เพียงแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่า แต่ยังสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ความเชื่อและวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมายาวนาน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือป่าไม้เหล่านี้กำลังลดน้อยลงทุกวัน หากเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ วันหนึ่งชื่อของไม้หายากเหล่านี้อาจเหลือเพียงตำนานให้เล่าขานเท่านั้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าพลาดสาระน่ารู้จากเราต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ